สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่ากล่องสกิน Ultimate นะครับสิบห้า คูปองนะครับรู้สึกว่ากิจกรรมนี้คุ้มหรือเปล่า น่าเติมหรือไม่ วันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับ ก็ราวๆหกวันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับสำหรับใครที่จะเติมกิจกรรมนี้ ก็เรียกว่าไปเปรียบเทียบกิจกรรมล่ามณีล่าสกินเลยนะครับว่าอันไหนคุ้มกว่ากันนะแต่ผมบอกแต่ผมบอกนะว่าคำตอบมีแต่ว่าตอนนี้เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับระยะเวลาของกิจกรรมก็บอกไปแล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับส่วนรูปแบบของกิจกรรมจะเป็นรูปแบบของการซื้อกล่องนะครับหนึ่งกล่องนะครับราคานะครับสิบห้าคูปองมันจะมีแพ็กเกจสามสิบกล่องยี่สิบกล่องแล้วก็สิบกล่องนั่นเองนะครับส่วนอัตราการออกของมันอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะสำหรับเหรียญหุ่นยนต์นะครับโดยเหรียญหุ่นยนต์นะครับจะต้องใช้ทั้งหมดสี่สิบสี่เหรียญต่อหนึ่ง skin นั่นเองนะครับก็สรุปสั้นๆง่ายๆก็โอเคนะครับก็สมมติ โอกาสออกอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสมมติคุณสุ่มประมาณสองครั้งเหรียญจะออกอยู่ที่หนึ่งครั้งนะครับแต่ว่าไม่ได้แค่ออกแค่ทีละเหรียญสองเหรียญนะทุกคนมันมันไม่ใช่ไม่ใช่หมายความว่าไม่ได้ออกทีละเหรียญนะบางทีมันจะออกสองเหรียญสามเหรียญก็ได้นะครับแล้วแต่ดวงคุณด้วยนะสมมติคุณโชคร้ายที่สุดเนี่ยจะออกมาเหรียญหนึ่งนั่นเองนะครับโอเค โอเคครับเรามาสรุปกันเลยนะครับถ้าสมมติโอกาสออกของเหรียญอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราต้องใช้เหรียญทั้งหมดสี่สิบสี่ครั้งซึ่งต้องใช้เหรียญทั้งหมดสี่สิบสี่เหรียญเนี่ยเราต้องสุ่มทั้งหมดเฮ้ย เราต้องสุ่มทั้งหมดแปดสิบแปดครั้งก็เอาสี่สิบสี่คูณสองนั่นแหละนะครับก็จะกับแปดสิบแปดครั้งนะครับแล้วโดยมันมีกล่องโปรโมชั่นทั้งหมดก็มีสามสิบกล่องยี่สิบ สิบนะครับทั้งหมดแล้วเนี่ยก็จะได้ทั้งหมดหกสิบกล่องนะครับเป็นเงินทั้งหมดหกร้อยห้าสิบคูปองยังขาดยี่สิบแปดกล่องเก้า ยี่สิบแปดไปคูณกับสิบห้ากล่องจะได้กับสี่ร้อยยี่สิบนั่นเองครับหลังจากนั้นเอาหกร้อยห้าสิบบวกกับสี่ร้อยยี่สิบนะครับจะได้กับหนึ่งพันเจ็ดสิบคูปองมาสรุปกันเลยนะครับสมมติต้องการ skin ตูเรน skin นี้แล้วคุณเป็นคนที่โชคร้ายสุดนะครับสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยได้เหรียญแค่หนึ่งอันคุณต้องสุ่มทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดสิบ คูปองนั่นเองนะครับสำหรับ skin ในครั้งแรกเท่านั้นนะ skin ครั้งอื่น ไม่รู้นะราคาก็จะแพงนะครับคิดง่ายๆสมมติแบบว่าคุณอยากคิดว่าราคาแบบเต็มที่มันไม่ใช่ไม่ใช่ส่วนลดอะเท่าไหร่เก้าสิบห้าไปคูณกับแปดสิบแปดก็จะได้คำตอบนั่นเองนะครับสั้นๆง่ายๆประมาณนี้เลยประมาณ หนึ่งพันเจ็ดสิบ คูปองนะครับแต่สมมติคุณมาเล่นในกิจกรรมล่ามณีและ skin นะจะตก skin ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย คูปองเท่านั้นนะสมมติคุณเลือกซื้อดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูแล้วกันว่าล่ามณี แลก skin มันมีอะไรบ้างนะครับผมจะจัดอยู่แล้วแหละนะผมจะจัดอยู่แล้วรอมานานแล้วจริง
หาโอกาสนะผมกำลังเลือกว่าเอา skin ไหนดีนะแต่ว่าไม่ skin ที่ผมอยากได้เลยผมก็เลยไม่จัดนะ เนี่ยโดยคุณก็มาดูที่กิจกรรมตรงนี้คำว่าซื้อแพ็คมานี้ทุกวันนะมันจะ refresh ทุกเที่ยงคืนเนาะก็มาได้ดูเลยสมมติผมแนะนำเนี่ยเนี่ย คุณเห็นแพ็คขวาสุดปะ แพ็คขวาสุดเนี่ยคุ้มมากเลยทุกคนได้เหรียญอ่าเพชรเนี่ยเพชรม่วงสี่อ่าสามอันแดงสามชมพูสามแล้วก็เขียวสองนะถ้าเทียบ tier เนี่ยสีม่วงแรงสุดลงมาสีชมพูลงมาสีแดงแล้วลงมาสีเขียวนี่นะครับก็คุ้มมากๆร้อยห้าสิบนั่นเองนะครับก็ง่ายๆเลยสมมติคุณต้องการอา skin Ultimate ใช่ป่ะอย่างเช่น skin นี้ของรอเดียใช่ป่ะคุณก็เสียแค่เพียงสามร้อยนะทุกคนสามร้อยคูปองเท่านั้นนะครับคุณก็จะได้ skin นี้ของรอเรียมมาแล้วนะเพราะว่ามันใช้ทั้งหมดหกอันนี้ใช่ป่ะโดยแพ็คเนี่ยมันมาแบบสาม สองอันก็หกอันนี้ก็เหมือนกันสองอันก็หกได้เหมือนกันส่วนสีแดงเนี่ยก็สองอันก็หกขาดอีกสามสีเขียวก็นอกนั้นก็ไปหาซื้อแพ็คเสริมมาก็ประมาณสามร้อยห้าสิบประมาณนี้ทุกคนไม่เกินนี้นะถ้าเลือกซื้อดีเนี่ยตก skin ละสามร้อยห้าสิบคูปองเท่านั้นนะครับแต่ว่าต้องเลือกดีๆนะต้องเลือกดีๆนะครับแล้วก็จะเสียค่าสุ่มนะฉะนั้นถูกกว่าอยู่แล้วนะฉะนั้นใครอยากได้ก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับประมาณนี้ทุกคนแต่ก็แค่คิดแค่ skin ulti ทุย Ultimate แล้วกันนะ แล้ว skin Ultimate ที่ผมอยากได้เนี่ยก็จะมีพวก บีแจนตูเรนนะครับตูเรนก็อยากได้นะครับสายทาราเป็นน้ำอะไรเงี้ย อากูรี offlane นะครับ offlane นะครับเอาตูเรนดีปะ สุ่มหาก่อนแล้วกันแต่ผมเนี่ยถ้าสุ่มวันสุดท้ายเลยเนี่ยมันน่าจะไม่ได้ทุกคนผมว่าถ้าสุ่มวันสุดท้ายน่าจะไม่ได้นะสุ่มอะไรสักทีแล้วกันนะครับผม refresh ไป วันสุดท้ายเนี่ยมันจะลดเหลือหนึ่งคูปองนะครับแต่สมมติแบบว่า บีแจนวะ บีแจนใช้เจ็ด skin Ultimate แต่ละอันใช้ไม่เท่ากันด้วยนะครับเอร้ายจริงๆเจม ร้ายมากๆนะครับร้ายมากๆร้ายสุดอะไรสุดนะครับอืม Ultimate ของบีแจนอยู่ที่ประมาณเกือบห้าร้อยนะ แต่ว่า รอได้ผมรอได้รอได้วันนี้ทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับถ้าก็ชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยถ้าผมจัดเนี่ยผมอาจจะจัดเป็นตูเรนเนาะอูกุรี offlane อะเพราะว่าชอบมาก นะปกติก็ชอบเล่นตูเรนอยู่แล้วแหละ <coughs> ถามว่าชอบขนาดไหนก็ ชอบแต่ไม่ค่อยได้เล่นทุกคนโอเคเดี๋ยวไปดูเลยว่าเอ้ยเติมปองต้นเดือนปะกูทำอะไรไปเนี่ย เมื่อกี้อะไรวะ เอาค้าง What the fuck โอเคเราไปดูเลยว่าใครดีคลิปที่แล้วของเราจบกันบ้างนะครับก็ตอนแรกจะก็คือจะหาตัวเรนนั่นแหละเดี๋ยวก็รอเวลาแล้วกันว่า มันจะรีช่วงไหนนะครับอืม โอเคมาดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วของเราจบกันบ้างนะครับแจ็คพอตวันวาเลนไทน์ยอดวิวอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเจ็ดวิวเนี่ยขอบคุณทุกคนมากๆนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับจะได้มาทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับสวัสดีคุณคิโรคุงด้วยนะ ไปเที่ยวบ่อยก็ยังสุขภาพดีเออสวัสดีคุณเบคอนคุงนะครับได้ skin มูราดแดงนะครับกิจกรรมคุ้มมากนะครับผมนี่ ได้ได้ข่าวว่าได้โทรศัพท์ใหม่นะไม่ใช่หรอเบคอนสังคัง สวัสดีคุณอ่า นี่นัทธนุนะเปิดได้แต่ช็อกโกแลตแน่นอนนะศูนย์เก้านะครับสวัสดีคุณอ่าไทยสกายนะครับสวัสดีคุณคิมโมซ่าด้วยนะครับผมนี่มาแล้วศูนย์หกนะครับสอบถามหน่อยครับมันจะกับสิบห้ากล่องเออนั่นดิหล่อนกาว ก็ตีไปกลมๆไงตีกลมๆไงเออทีมงานบอกเลิกจ้างไม่คุ้มนะสวัสดีคุณเบคอนคุงนะครับสวัสดีคุณคิรัวด้วยสำหรับใครดูคลิปไม่จบคอมเมนต์มาหน่อยครับว่าหนึ่งหกนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนเจอกันนะผมบ๊ายบาย